หลายคนที่ต้องล้มลุกคลุกคลานในชีวิตไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่เก่งหรือว่าปราศจากทักษะในการทำงาน แต่ทว่าเกินครึ่งเกิดจากการขาดทักษะในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการไม่ทันคนอื่น หรือว่าการถูกหลอกลวง หักหลัง จนกลายเป็นความล้มเหลวในชีวิต สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความเป็นคนดีของคุณ แต่เกิดจากการไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมหรือว่ากลอุบายของคนอื่น การรู้เท่าทันในสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญในยุคปากกัดตีนถีบ เพราะฉะนั้นพราง ลวง ลับ สไตล์สามก๊กจะช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งนี้ สิ่งที่เราเห็นบางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจริงก็ได้ คำกล่าวนี้นับว่าเป็นเรื่องจริง คนที่เราเชื่อว่าเป็นคนดี เป็นคนที่น่านับถือ อาจจะเป็นคนที่มีนิสัยเลวร้ายก็ได้ ในขณะที่คนที่คิดว่าชั่วร้ายอาจจะเป็นคนดีก็ได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือการพิจารณาให้รอบด้าน และมองทุกอย่างให้ลึกซึ้งกว่าที่พื้นผิวที่ฉาบอยู่ด้านบน ข้อหนึ่ง ยืมดาบฆ่าคน โจโฉประหารชัวมอ เตียวอุน เมื่อซุนกวนร่วมมือกับเล่าปี่ในฐานะพันธมิตรการต่อต้านรัฐบาลโจโฉแล้ว ทันทีที่มหาอุปราชทราบข่าวจึงส่งหนังสือลับมาให้กับเจียวยี่ เพื่อหวังจะเกลี้ยกล่อมให้แม่ทัพใหญ่ ยอมจำนน เจียวยี่เห็นดังนั้นจึงฉีกหนังสือลับทิ้ง และสั่งให้ทหารนำตัวคนถือสารไปฆ่า ทันทีที่โจโฉรู้ว่าข่าวที่คนถือสารถูกนำตัวไปฆ่า จึงบันดาลโทสะ จึงสั่งให้ชัวมอและเตียวอุนเป็นทัพหน้าคุมทหารไปรบกับฝ่ายกังตัง เมื่อไปถึงเมืองไปปะทะกับกองทัพเรือของจิวยี่ และผลที่ออกมาก็คือทัพหน้าฝ่ายโจโฉแตกยับเยิน ทำให้ผู้นำรัฐบาลยิ่งโกรธมากขึ้น และถามถึงสาเหตุของความพ่ายแพ้ของกองทัพเรือฝ่ายตัวเอง ทั้งสองจึงว่าทหารกังตังนั้นเข้มแข็งมาก ส่วนทหารฝ่ายรัฐบาลส่วนใหญ่เป็นชาวดอนไม่ถนัดในการรบ ส่วนทหารเกงจิ๋วถึงแม้ว่าจะมีความชำนาญทางเรือแต่ก็อ่อนซ้อม จึงเสียทีให้กับเจียวยี่ได้ เมื่อโจโฉได้ฟังดังนั้นจึงพยักหน้าเห็นด้วย ชัวมอจึงขออนุญาตโจโฉติวเข้มทหารเรือก่อนเข้าสู่สมรภูมิจริง ซึ่งแน่นอนว่าโจโฉก็ยินดี ชัวมอและเตียวอุนจึงสั่งให้เรือใหญ่ทอดบงเป็นค่ายลงตามชายทะเล เว้นช่องสำหรับเข้าออก ยี่สิบสี่ ประตู แล้วจัดทหารลงเรือรบแจวหนีและไล่เพื่อให้เคลื่อนไหวได้รวดเร็ว และชำนาญการเดินเรือ เวลากลางคืนค่ายทหารทั้งบกและเรือก็สว่างไปด้วยแสงคบเพลิง จึงทำให้จิวยี่สงสัยว่าแม่ทัพเรือฝ่ายกังตังจึงแปลงตัวเป็นพ่อค้าลงเรือไปสังเกตการถึงหน้าค่ายโจโฉ เมื่อเห็นกระบวนทัพเรือที่ชัวมอได้ตั้งไว้ แม่ทัพใหญ่ฝ่ายกังตังถึงกับตกใจ จึงถามถึงแม่ทัพเรือฝ่ายโจโฉ คนสนิทจิวยี่ก็รายงานว่าแม่ทัพเรือฝ่ายโจโฉมีสองคนคือชัวมอและเตียวอุน พอได้ยินชื่อนี้ทั้งสองคน แม่ทัพใหญ่ฝ่ายกังตึงถึงบางอ้อทันที เนื่องจากสองขุนพลนี้เดิมเป็นชาวกังตัง อีกทั้งชำนาญในการรบทางเรือยิ่งนัก จึงจำเป็นที่จะต้องกำจัดทิ้งไปให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่เป็นเสี้ยนหนามในอนาคต ทหารยามโจโฉก็นำข่าวที่เจียวยี่มาแอบดูการฝึกให้กับโจโฉฟัง เมื่อได้ยินโจโฉก็โกรธนิดหน่อย แน่นอนว่าสั่งให้ทหารไปจับเจียวยี่ แต่ทว่าเจียวยี่ก็รู้ตัวหนีไปก่อน แล้วก็ยิ่งเป็นการสุมไฟในใจให้โจโฉให้แรงยิ่งขึ้น ถึงกับประกาศในระหว่างการประชุมกองทัพ เจียวก้านที่ปรึกษาโจโฉจึงเสนอตัวขอเข้าไปล้วงคองูเห่าที่ค่ายกังตัง เนื่องจากตัวเองกับเจียวยี่นั้นเป็นนักเรียนร่วมรุ่นกันมาก่อน ด้วยความเป็นเพื่อนกันจะเกลี้ยกล่อมให้เจียวยี่ให้แปรพักมาอยู่กับโจโฉ เจียวก้านจึงลาโจโฉไปค่ายทหารกังตัง ทหารจึงเข้าไปรายงานเจียวยี่ แม่ทัพเรือแห่งกังตังก็รู้โดยสัญชาตญาณว่าสหายเก่ามาด้วยวัตถุประสงค์อันใด จึงออกมาต้อนรับเจียวก้านเป็นอย่างดี ทันทีที่ทั้งสองได้พบหน้ากัน เจียวยี่จึงถามผู้มาเยือนว่าท่านอยู่กับโจโฉที่มาในวันนี้ก็เพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมให้เราใช่หรือเปล่า เมื่อเจียวก้านได้ยินเช่นนั้นก็สะดุ้งรีบพูดแก้ต่างว่าที่มานี่ไม่ได้มาเกลี้ยกล่อม แต่ว่าเนื่องจากรำลึกคิดถึงเพราะว่าจากกันมานาน แต่เมื่อตัวท่านสงสัยเรา เราก็จะกลับแล้ว เจียวยี่เห็นดังนั้น จึงดึงมือสองเกลอเก่าไว้ และพูดว่าเมื่อท่านไม่ได้มาเกลี้ยกล่อมเรา และจะรีบด่วนจากไปไหนกัน เจียวยี่จูงมือเจียวก้านเข้าไปเลี้ยงอาหารในค่ายและแนะนำทหารทุกคนให้รู้จักกับเพื่อนเก่าของเขา เพราะฉะนั้นอย่าได้สงสัยเจียวก้านเลย ขณะที่เจียวยี่กำลังดื่มสุราจึงชักกระบี่ออกมาฝากให้กับไทสูจู้พร้อมกับกำชับว่าเวลานี้เรากำลังมีความสุขอย่าให้ผู้ใดกล่าวถึงโจโฉหรือว่าซุนกวน ถ้าได้ยินก็ให้เอากระบี่นี้ตัดศีรษะซะเลย เจียวก้านได้ฟังก็เกิดอาการขี้ขึ้นหัวทันที เจียวยี่เห็นดังนั้น จึงพาสหายเก่าไปเดินเที่ยวภายในกองทัพ พาไปเดินดูเสบียงในยุ้งฉาง และพาไปดูการจัดกระบวนทัพ เจียวยี่จึงว่าอันคำโบราณกล่าวไว้ว่า ธรรมดาเกิดมาเป็นชาย แม้จะแสวงหาเจ้านายซึ่งจะเป็นที่พึ่งนั้น ก็ให้วิเคราะห์น้ำใจเจ้านายว่าโอบอ้อมอารี เป็นสัตย์เป็นธรรมแล้วจึงเข้าอยู่ด้วย เจียวก้านที่ปรึกษาโจโฉเห็นดังนั้น ก็เห็นว่าจะเกลี้ยกล่อมเจียวยี่นั้นเห็นจะเหลือกำลัง พอตกดึกเจียวยี่กับเจียวก้านก็นอนบนเตียงเดียวกัน เจียวยี่นั้นหลับไปด้วยความเมาสุรา อีกทั้งยังส่งเสียงกรน ส่วนเจียวก้านนั้นพยายามข่มตาให้หลับก็ยังไม่อาจที่จะหลับได้ เนื่องจากว่ายังไม่สามารถเกลี้ยกล่อมเจียวยี่ได้ ตามที่ได้รับปากกับโจโฉ จึงลุกขึ้นมาสูบยาเส้น บังเอิญเหลือไปเห็นหนังสือฉบับหนึ่งที่มาจากชัวมอเตียวอุน เจียวก้านจึงเปิดหนังสือฉบับนั้นอ่านทันที โดยเนื้อความในจดหมายเขียนไว้ว่า เรียนจิวยี่ จอมพลเรือแห่งกังตัง ข้าพเจ้าทั้งสองมาอยู่ด้วยกับโจโฉเพราะว่าจำใจ แต่ก็แค้นอยู่ไม่วาย ถ้าได้ทีเมื่อไหร่จะนำศีรษะไปให้ท่าน แม้ยังไม่สมปรารถนาก็จะลอบส่งข่าวสารมาบอกท่านอยู่ จากชัวมอ เมื่ออ่านจดหมายแล้วเจียวก้านจึงคิดว่าแม่ทัพเรือทั้งสองเอาใจออกห่างจากโจโฉ จึงเก็บหนังสือฉบับนี้เอาไว้กับตัว แล้วแกล้งทำเป็นหลับ อยู่ๆจิวยี่ก็ละเมอออกมาว่าอีกสี่ห้าวัน เจียวก้านจะดูศีรษะโจโฉณค่ายเราเถิด พอประมาณสองยามเศษทหารก็เข้ามาเรียกจิวยี่แม่ทัพเรือแห่งกังตังจึงลุกเดินตามนายทหารที่เข้ามาตามทางเจียวก้านก็แอบฟังได้ยินว่าชัวมอและเตียวอุ่นส่งคนสนิทมาบอก ข่าวการที่สั่งไปนั้นยังไม่สบโอกาสพอเจียวก้านได้ยินดังนั้นก็แสร้งทำเป็นหลับเจียวยี่มาถึงเตียงก็นอนหลับต่อที่ปรึกษาโจโฉนั้นครุ่นคิดว่าเพื่อนตนนั้นมีสติปัญญาเป็นเลิศ ถ้ายังอยู่ถึงรุ่งเช้าเจียวยี่ต้องสงสัยแน่เลยว่าหนังสือลับหายไปไหน พอคิดได้จึงรีบหนีออกมาโดยที่ไม่มีทหารฝ่ายกังตังคนใดตามมา พอเวลารุ่งเช้าเจียวก้านจึงส่งหนังสือลับที่ตนได้มาให้กับโจโฉ พอโจโฉอ่านใจความในจดหมายก็บันดาลโทสะเรียกสองแม่ทัพเรือเข้ามาและสั่งประหารทันทีโดยไม่ได้ซักถามถึงเรื่องราวใดๆ หนึ่งจดหมายกุดสองศีรษะเรื่องราวในตอนนี้ต้องยกความซวยทั้งหลายทั้งมวลให้กับชัวมอและเตียวอุ่นซึ่งไม่รู้อิโนอิเหน่แต่ก็ต้องมาสีหัวให้กับโจโฉอย่างเลี่ยงไม่ได้ ความสำเร็จของกลยุทธ์นี้เกิดจากคนเจ้าอุบายอย่างเจียวยี่และความหูเบาของโจโฉที่ด่วนตัดสินไม่คิดให้รอบคอบ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจอมพลมากเล่ห์อย่างโจโฉถึงพลาดกับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งเกิดจากอารมณ์โกรธของโจโฉในห้วงเวลานั้นสิ่งสำคัญกว่านั้นคือโจโฉมีธงอยู่ในใจแล้วว่าชัวมอและเตียวอุ่นเป็นคนที่เลี้ยงไม่เชื่องแต่จำเป็นต้องเลี้ยงไว้เพื่อหวังใช้ประโยชน์ สาเหตุที่โจโฉมองว่าชัวมอเป็นคนที่เลี้ยงไม่เชื่องเชื่อใจไม่ได้ก็เพราะว่าชัวมอนั้นหักหลังเล่าจ๋องซึ่งเป็นลูกชายของเล่าเปียวอดีตเจ้านายเก่าอีกทั้งยังเป็นหลานของตัวเอง ชัวมอเป็นพี่ภรรยาของเล่าเปียว เพราะเห็นแก่ลาภยศยอมยกเมืองเกงจิ๋วให้กับตัวเองอย่างง่ายดายซึ่งคนขายนายไม่ควรที่จะเก็บเอาไว้ให้แปดเปื้อนองค์กรเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่โจโฉจะถูกจดหมายของจิวยี่โน้มน้าวจิตใจให้เชื่อว่าชัวมอและเตียวอุ่นทรยศตัวเองเพราะโจโฉไม่ไว้ใจชัวมอมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว พอมีบางสิ่งมากระทบในส่วนนี้ก็ยิ่งทำให้มั่นใจมากขึ้น เมื่อหลายๆสิ่งมันถูกเชื่อมโยงติดกันทำให้โจโฉตัดสินใจทันทีที่จะประหารทั้งสองคนในชีวิตจริงคนเราก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนี้สูงเนื่องจากว่าคนฉลาดย่อมไม่จำเป็นที่จะต้องลงมือเองหากแต่ว่าใช้อุบายยืมมือคนอื่นมาใช้โดยที่ตัวเองไม่ต้องมีความผิดและยังคงวางตัวเป็นคนดีในสายตาคนอื่น ทว่าจะให้ใครเป็นมือสังหารก็ต้องเลือกให้เหมาะกับงานและสอดคล้องกับกาลเทศะเหมือนที่เจียวยี่เลือกให้โจโฉสังหารสองแม่ทัพ การยืมดาบฆ่าคนสามารถตีความได้จากการนำมาใช้มากมาย นอกจากการใช้เพื่อทำลายล้างคู่แข่งหรือว่าแทงหลังคนอื่นแล้วเรายังสามารถนำมาใช้ได้อย่างสร้างสรรค์เพื่อรักษาหน้าตาของเราเองเช่นหัวหน้างานบางคนมีปัญหาเรื่องเงินแต่ก็ไม่กล้าไปหยิบยืมคนอื่นเพราะว่ากลัวเสียหน้าเหมือนกันในกรณีที่นายเอเป็นผู้จัดการแต่ว่ามีปัญหาทางการเงินจะต้องกู้เงินนอกระบบเพราะว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าจะให้ตัวเองไปกู้ ถ้าใครรู้จะต้องเสียเครดิต จึงจำเป็นที่จะต้องให้นายบีซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาไปออกหน้ายืมเงินจากนายซีซึ่งเป็นเจ้าของเงิน โดยนายบีนั้นเป็นบุคคลที่ซีรู้จักดีและมีเครดิตซึ่งเชื่อถือได้ เมื่อนายบีสามารถยืมเงินมาได้แล้ว นายเอก็สามารถนำเงินไปใช้ดำเนินธุรกิจต่อไปได้อีก โดยไม่ต้องเสียเครดิตและตอบแทนลูกน้องคนนี้ด้วยการเลื่อนระดับ เพราะฉะนั้นการตีความในเรื่องของการยืมดาบฆ่าคนหรือว่ายืมคน กลยุทธ์นี้ก็เหมาะสมที่สุดสำหรับคนที่ชอบอยู่เบื้องหลัง ข้อสอง อุบายศึกชิงนาง ลิโป้สังหารฆ่าพ่อบุญธรรมเพื่อสตรีนางเดียว กลยุทธ์อุบายหญิงงามหรือว่าเม่ยเหลินจี้นับว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่ากลัวเพราะว่าไม่ได้มุ่งโจมตีภายนอกแต่เป็นการโจมตีภายในใช้อ่อนสยบแข็งทำให้ศัตรูไม่อาจจะระวังตัวค่อยๆทำลายจากภายในออกสู่ภายนอก เหตุการณ์นี้เกิดภายหลังจากกองทัพพันธมิตรแยกทางกัน เมื่อกองทัพไม่อาจที่จะปราบทรราชได้อองอุ่นจึงเริ่มที่จะทำการใต้ดินเพื่อโค่นรัฐบาลต่างโต๊ะ โดยใช้นางเตียวเซียนบุตรสาวบุญธรรมของตัวเองเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อหลอกล่อให้ทั้งบิ๊กตังและลิโป้แม่ทัพฝ่ายรัฐบาลแตกคอกันเองโดยการสั่งให้ช่างทำทองมงกุฎฝังมุกประจำตระกูลขึ้นมาเพื่อไปมอบให้กับลิโป้ลิโป้เห็นก็มีต่อมความโลภเกิดขึ้นมา ได้กล่าวว่าท่านซือถูข้าเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยไม่น่าจะต้องลำบากฝากไปบอกท่านด้วยว่าด้วยว่าอย่างไรคืนนี้ข้าจะต้องไปขอบคุณท่านถึงจวน ลิโป้ฝากบอกคนสนิทให้แจ้งไปอองอุ่นทราบถึงการมาเยือนของตัวเอง ตกเย็นวันนั้นลิโป้จึงมาหาขุนนางเฒ่าที่จวน เมื่อทั้งสองได้พบกันอองอุ่นก็ตั้งโต๊ะเลี้ยงรับรองลิโป้เป็นอย่างดี ยอดฝีมืออันดับหนึ่งในแผ่นดินจึงถามอองอุ่นด้วยความสงสัยว่า ตัวเราเป็นแค่ทหารเอกของมหาอุปราช ท่านขุนนางผู้ใหญ่ในพระเจ้าเฮียนเต้ฉะไหนจึงส่งของมีค่าเช่นนี้มาให้ ขุนนางเฒ่าจึงกล่าวต่อไปว่าเรานิยมชมชอบท่านด้วยส่วนตัวหาใช่ด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ แต่เพราะว่าฝีมือรบพุ่งของท่านอาจหาญยากที่จะหาใครในแผ่นดินเทียบได้จึงนับถือเป็นอย่างยิ่งจึงส่งของมีค่าไปกำนัลแด่ท่าน ได้ยินคำหวานหูลิโป้ก็คลายสงสัยอ๋องอุ่นก็ชวนคุยสารพัดเรื่อง ยกย่องบุญวาสนาความสามารถของตังโต๊ะขึ้นมากล่าวจากนั้นจึงให้นางรำสี่คนออกไปเชิญนางรำคนหนึ่งเข้ามาร่ายรำให้ลิโป้ได้ชม ด้วยความงามของรูปหน้ารูปร่างอันอรชรและสายตาที่คม ทั้งหมดนี้ล้วนโดนใจลิโป้ยิ่งนัก อองอุ่นผ่านโลกมาเยอะย่อมรู้ใจลิโป้ว่าคิดอย่างไรเมื่อต้องมนต์เสน่ห์ความงามของสตรีเขาก็ได้กล่าวว่านางคือเตียวเซียนลูกสาวของข้าเอง เมื่อได้ฟังดังนั้นลิโป้ก็รู้สึกว่าตัวเองเสมือนกับดอกฟ้ากลับมาวัดขึ้นมาทันทีอองอุ่นเรียกเตียวเซียนให้มารินเหล้าให้กับลิโป้ และอองอุ่นกล่าวว่าทุกวันนี้เราพ่อลูกเป็นสุขได้ก็เพราะว่าบุญบารมีของท่านต่างโต๊ะและท่านแม่ทัพลิโป้วันนี้เชิญท่านมาก็เพราะว่าต้องการเลี้ยงขอบคุณที่ท่านและต่างไทยเมตตาต่อตระกูลเราจึงให้เตียวเซียนออกมารำแสดงให้ท่านชมเพื่อหวังให้ลูกสาวเราได้มีโอกาสรู้จักกับยอดคนแห่งยุคอย่างท่านอองอุ่นเจรจาทอดสะพานให้กับลิโป้ ลิโป้มีหรือเปล่าที่จะไม่รับไมตรี ทุกครั้งที่สุราหมดจอกเตียวเซียนก็รินสุราทั้งชะไม้ตามองลิโป้ด้วยสายตาทอดไมตรีต่อให้เป็นนักรบไร้พ่ายอย่างลิโป้เมื่อเห็นสายตาของผู้หญิงก็ยอมต้องปราชัยให้กับนาง ด้วยฤทธิ์สุราประสานกับเสน่ห์อันเย้ายวนของบุตรีของอองอุ่นก็ยิ่งทำให้ลิโป้รู้สึกหวั่นไหวอองอุ่นเห็นกิริยาเช่นนี้จึงพูดขึ้นมาว่าแม้เราจะเป็นขุนนางผู้ใหญ่ในพระเจ้าเฮียนเต้แต่อายุก็มากย่างเข้าวัยชราเสมือนกับไม้ใกล้ฝั่ง จึงอยากจะยกบุตรสาวของเราให้เป็นอนุภรรยาของท่านนายพล จะเห็นว่าอย่างไรแต่ถ้าท่านคิดว่าไม่สมควรก็อย่าตำหนิสติปัญญาของเราเลย ทันทีที่ลิโป้ได้ยินก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งลุกขึ้นคำนับอองอุ่นอย่างนอบน้อมโดยสำนึกในบุญคุณของอองอุ่นที่อุตส่าห์ยกบุตรสาวคนงามให้ตัวเอง และได้กล่าวว่าท่านเมตตาเราถึงเพียงนี้เป็นบุญคุณหาที่สุดไม่ได้จะขอตอบแทนคุณท่านสืบไปอองอุ่นจึงกล่าวต่อไปว่าจากวันนี้ไปบุตรสาวของเราย่อมเป็นศิษย์ขาดของท่านแต่ยังคงส่งตัวให้ท่านในวันนี้คงไม่ได้ ต้องขอเวลาหาฤกษ์หายามอันเหมาะสมส่งตัวเข้าหอลิโป้ได้ยินเช่นนี้จึงลุกขึ้นคำนับด้วยความยินดีก่อนที่จะลากลับ เช้าวันรุ่งขึ้นลิโป้ติดราชการจึงไม่ได้เข้าประชุมขุนนางอองอุ่นเห็นเป็นโอกาสเหมาะจึงเดินไปหาตั๋งโต๊ะและคุกเข่าคำนับ ครอบครัวของเราวันนี้เป็นสุขได้เพราะว่าบุญบารมีของตั๋งไท่ซือข้าน้อยจะหาสิ่งใดมาทดแทนบุญคุณ จึงได้แต่จัดโต๊ะเลี้ยงขอบพระคุณท่านแต่ถ้าท่านเห็นว่าไม่ควรท่านก็อย่าได้ถือโทษโกรธเราเลย ตั๋งโต๊ะเห็นเช่นนั้นจึงกล่าวว่าท่านนับถือเราด้วยความจริงใจแบบนี้เราย่อมรู้สึกยินดียิ่งอุตส่าห์ลำบากมาเชิญเราไปบ้านท่านแล้วเราก็ยินดี เวลากลางวันวันนี้เราจะไปก็แล้วกันได้ยินแบบนี้อองอุ่นก็ดีใจรีบกลับไปจากสถานที่ต้อนรับมหาอุปราช เมื่อขบวนแห่ของตั๋งโต๊ะมาถึงอองอุ่นก็ออกไปคำนับถึงหน้าบ้านเชื้อเชิญผู้มาเยือนเข้าบ้านดื่มสุราพลางสนทนาไปพลางอองอุ่นก็ยกยอปอปั้นตั๋งโต๊ะถึงวีรกรรมบุญญาบารมีที่นับวันจะสูงขึ้นถึงขั้นอาจจะได้เป็นกษัตริย์ ตั๋งโต๊ะก็ปลาบปลื้มกับลูกยออีกทั้งยังบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆตัวเองก็จะสนับสนุนให้อองอุ่นได้เป็นใหญ่กว่านี้แน่นอน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงช่วงเย็นอองอุ่นก็ให้นางรำออกมารำแสดงให้ตั๋งโต๊ะชมพร้อมทั้งกับเรียกเตียวเซียนมาให้รินสุราดูแลมหาอุปราช เมื่อแรกเห็นรูปร่างอันอรชรของเตียวเซียนตั๋งโต๊ะซึ่งเป็นคนตัณหากลับอยู่แล้วก็ยิ่งชอบใจใหญ่ ถามชื่อกับอองอุ่นอองอุ่นก็บอกว่านางคือบุตรสาวของข้าเองชื่อเตียวเซียนตั๋งโต๊ะจึงบอกว่าให้นางขับเพลงได้หรือเปล่านางจึงขับร้องเพลงให้มหาอุปราชฟังด้วยเสียงอันไพเราะแต่ด้วยตัณหาประสานกับฤทธิ์ของสุราทำให้ไม่มีสติ ไม่ได้สังเกตว่าบทเพลงนี้กล่าวถึงอะไรบทเพลงที่เตียวเซียนร้องกล่าวถึงความงามของสตรีที่พิฆาตบุรุษอีกทั้งยังกล่าวชมในความงามและน้ำเสียงในการขับร้องอย่างชื่นใจ เมื่ออองอ้วนเห็นอาการตันหากลับ จึงรีบจัดแจงยกบุตรีให้บิ๊กตังทันที แล้วมีหรือคนอย่างตังโต๊ะจะปฏิเสธ เมื่อตกปากรับคำกันแล้ว จึงพาเตียวเซี่ยวกลับจวน ระหว่างทางอองอ้วนได้พบกับลิโป้ก็ทำเป็นไม่เห็น แต่ลิโป้ฉุดชายเสื้อไว้แล้วจึงถามว่าท่านยกเตียวเซี่ยวที่เป็นภรรยาของเราแล้วไฉนจึงให้ท่านพ่อ อองอุ้นจึงกระซิบไปว่าท่านไปคุยกับข้าที่บ้าน เมื่อถึงบ้านพักของอองอุ้นลิโป้ก็ระเบิดโทสะใส่อย่างไม่เกรงใจ จนเกือบถึงขั้นลงไม้ลงมือ แต่ทว่าอองอุ้นเป็นคนใจเย็นก็เอาน้ำเย็นเข้าลูบ แล้วกล่าวว่าท่านจะมีโทสะไปใยไฉนจึงไม่ฟังคำของเราก่อน ท่านมหาอุปราชมานี่ก็เพราะว่าท่านแม่ทัพ เขาบอกว่าเรายกลูกสาวให้ท่าน จึงคิดจะมาดูหน้าว่าที่ลูกสะใภ้แต่พอเห็นเตียวเซียว ท่านต่างโต๊ะก็เอ่ยปากชมไม่ขาดในความงาม และยังบอกว่าเหมาะกับท่านแม่ทัพ จึงขอรับตัวเข้าจวนก่อน รอวันฤกษ์ดียามงามค่อยส่งตัวเข้าหอ แล้วท่านจะให้ข้ากล่าวเช่นไร เมื่อได้ฟังคำลวง ลิโป้ก็หลงดีใจ จึงกล่าวขอโทษอองอุ้นเป็นการใหญ่ ที่ลิโป้เองวู่วามและเข้าใจในตัวท่านพ่อบุญธรรมผิด รุ่งเช้าก็เร่งรีบไปหาตังโต๊ะถึงในจวน เพื่อที่จะมารับเตียวเซียน แต่คนรับใช้ในจวนก็บอกว่าเมื่อคืนตังโต๊ะพาผู้หญิงคนหนึ่งมานอนด้วย ลิโป้คิดว่าต้องไม่ใช่นางเตียวเซียน จึงได้รุดหน้าไปหาตังโต๊ะถึงห้องนอน แต่ก็พบว่าเตียวเซียนกำลังอยู่หน้าบนโต๊ะเครื่องแป้ง เตียวเซียนจึงใช้มารยาหญิง บีบน้ำตาร้องไห้ปานจะสิ้นใจที่ต้องมาตกอยู่ในมือตังโต๊ะ เพราะหัวใจของนางมีลิโป้เพียงคนเดียว มันก็ยิ่งทำให้ลิโป้ยิ่งโกรธตังโต๊ะเป็นร้อยเท่า จนตังโต๊ะตื่นขึ้นมาจะเตรียมไปกินข้าว จึงถามลิโป้ว่าวันนี้มีราชการสิ่งใด ลิโป้จึงตอบไปว่าไม่มีสิ่งใดผิดปกติ จากนั้นตังโต๊ะจึงนั่งโต๊ะอาหาร ซึ่งลิโป้ซึ่งปกติแล้วจะมีหน้าที่อารักขาท่านผู้นำ ย่อมต้องยืนอยู่ด้านหลัง นางเตียวเซียนจึงยื่นหน้าออกมาจากทางมูลี่ ซึ่งอยู่ด้านหลังลิโป้ จ้องตาลิโป้ แล้วก็ทำท่าร้องไห้ ลิโป้ยิ่งผูกใจเจ็บ แค้นตังโต๊ะเป็นทวีคูณ เมื่อตังโต๊ะเห็นเช่นนั้นก็ไม่พอใจ ด้วยลิโป้เป็นลูกเลี้ยง ไม่ควรที่จะส่งสายตาให้กับเมียของพ่อ จึงไล่ลิโป้กลับไป เมื่อตังโต๊ะได้เตียวเซียนมาก็เริ่มละเลยราชการ ไม่ประชุมขุนนาง วันๆคลุกอยู่กับเตียวเซียน ทั้งวันทั้งคืนจนล้มป่วย ลิโป้จึงเข้าเยี่ยม แต่ก็อดนึกถึงเตียวเซียนไม่ได้ เมื่อไปถึงก็เห็นตังโต๊ะกำลังนอนหลับ เมื่อนางเห็นอัศวินหนุ่มที่ชื่อว่าลิโป้ก็หลบไปอยู่ข้างหลังมูลี่แซงทำกลเอานิ้วชี้ตังโต๊ะและชี้เข้าที่อกของตัวเองทำเป็นร้องไห้ให้ลิโป้เห็น ลิโป้เข้าใจในกริยานั้นก็รู้สึกอาลัยอาวรณ์มากขึ้น ประจวบเหมาะที่ตังโต๊ะตื่นขึ้นมาพอดี เห็นลิโป้มาเยี่ยมตัวเอง แต่ไม่ได้มองดูตัวเอง แต่กลับจ้องไปที่มูลี่ ตังโต๊ะจึงมองไปที่มูลี่ ก็เห็นเป็นเตียวเซียน ด้วยความหึงหวงจนไม่ได้สังเกตว่าเตียวเซียนกำลังทำกิริยาใด ตั๋งโต๊ะก็ตวาดลิโป้ด้วยเสียงอันดังด่าลิโป้แล้วก็ให้ทหารมาจับตัวออกไปแต่สำหรับลิโป้แล้วไม่ต้องรอให้ทหารหน้าไหนมาจับตัวเขาเดินออกจากจวนและด้วยความน้อยใจลิโป้คิดกังวลในหัวใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี ระหว่างทางพบกับลิยูกุนซือของตั๋งโต๊ะจึงเล่าให้มันสมองของตั๋งโต๊ะฟังถึงเรื่องเมื่อสักครู่ได้ยินเช่นนั้นลิยูก็เดินออกมาส่งลิโป้และรีบมาเตือนว่า อย่าเห็นแก่เรื่องส่วนตัวจนเสียงานใหญ่ถ้าลิโป้เอาใจออกห่างแล้วใครจะมาเป็นกำลังสำคัญให้ท่านตั๋งโต๊ะจึงฉุกคิดแล้วก็เริ่มมีสติ สั่งให้คนส่งทองคำและของขวัญมากมายไปปลอบขวัญลิโป้เชื่อว่าในไม่ช้าเขาก็จะหายเคืองอย่างแน่นอนท่านผู้นำจึงปฏิบัติตาม เมื่อตั๋งโต๊ะหายป่วยจึงไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเงียนเต้ ลิโป้เห็นเป็นโอกาสอันดีจึงทวนควบม้าไปยังจวนของตั๋งโต๊ะ เมื่อพบเตียวเซียนนางจึงชวนลิโป้ไปพูดคุยกันที่สวนดอกไม้เนื่องจากเป็นที่ค่อนข้างจะลับตาคนทันทีที่ไปถึงเตียวเซียนจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ลิโป้ฟังอีกทั้งยังบีบน้ำตาร้องไห้เล่าถึงความขมขื่นใจที่มาอยู่กับตั๋งโต๊ะ และก็บอกลิโป้ว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้สุขสบายเพราะว่าใจนั้นคิดถึงแต่ลิโป้แล้วก็เคยคิดจะฆ่าตัวตายมาหลายครั้งแต่ติดที่ว่ายังไม่ได้บอกความในใจให้กับลิโป้แต่วันนี้ได้บอกลิโป้แล้วจึงจะขอลาตาย ลิโป้ได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกว่าเกิดโทสะขึ้นมาดึงเตียวเซียนเข้ามากอดเพื่อปลอบใจพร้อมทั้งบอกกับนางว่าถ้าแม้ข้าไม่ได้เจ้ามาเป็นภรรยาข้าก็ไม่ขออยู่เป็นชายสืบต่อไป นางเตียวเซียนจึงบอกว่าท่านรู้ไหมเราอยู่ที่นี่หนึ่งวันเสมือนอยู่กับความทุกข์หนึ่งปีท่านมีอุบายสิ่งใดก็จงเร่งทำเถิด อุบายอันแยบยลนั้นข้ายังคิดไม่ออกแต่ข้าจะต้องรีบกลับเข้าวังไปหาตั๋งโต๊ะก่อน นางเตียวเซียนจึงกล่าวเร่งรัดว่าถ้าแม้ท่านออกในตอนนี้เห็นทีเราคงไม่เห็นกันอีกสมัยก่อนได้ยินชื่อเสียงท่านยิ่งใหญ่แต่มาวันนี้ก็รู้ว่าท่านไม่สมกับคำร่ำลือเพราะว่าท่านเกรงกลัวตั๋งโต๊ะแน่นอนว่าท่านจะมาช่วยอะไรเราได้พูดจบเตียวเซียนก็ร้องไห้ประจวบเหมาะกับที่ตั๋งโต๊ะเลิกประชุมกลับมาพอดีนางจึงแสร้งจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายลิโป้จึงฉุดตัวนางเอาไว้แล้วดึงมากอด เตียวเซียนจึงแกล้งผลักลิโป้ให้ห่างจากตัวเพื่อสามีเฒ่าจะคิดว่าเจ้าลูกเลี้ยงกำลังจะข่มเหงแม่เลี้ยงจึงทำให้ตั๋งโต๊ะบันดาลโทสะคว้าทวนได้จึงขว้างใส่ลิโป้ทำให้ยอดขุนพลต้องรีบหนีออกมาจากจวนของตั๋งโต๊ะ พอตั๋งโต๊ะวิ่งตามมาก็ชนเข้ากับลิยู เคยขวัญจึงถามพ่อตาว่าท่านไปทำอะไรให้กับลิโป้ทำไมลิโป้จึงต้องวิ่งหนีขนาดนั้นตั๋งโต๊ะจึงบอกว่าลิโป้มาเนรคุณเราแอบเข้าหาเตียวเซียนและยูจึงว่าแล้วท่านจะไปเสียดายอะไรกับผู้หญิงคนเดียวควรจะเสียดายลิโป้จึงจะถูกท่านไม่มียอดทหารเอกผู้นี้แล้วท่านจะมีวันนี้หรือเปล่า เมื่อตั๋งโต๊ะได้ยินเช่นนั้นจึงคิดได้ ลิยูจึงแนะนำวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับตั๋งโต๊ะว่าในสมัยก่อน ช่อจังอ๋องมีงานเลี้ยงฉลองกินเลี้ยงทหารเอกชื่อว่าเจียงฮงดึงชายเสื้อพระสนมที่โปรดปรานของจางฮ่ออ๋องพระองค์ก็ไม่ได้เอาโทษภายหลังมีศึกเจียงฮงยอมสู้ตายช่วยจางฮ่ออ๋องออกมาได้ นางเตียวเซียนก็เช่นเดียวกันถ้าท่านยกให้กับลิโป้ซะแล้วเขายอมจะซึ้งในพระคุณของท่านยอมสู้ตายถวายหัวเพื่อท่านแน่นอนขอให้นายท่านโปรดไตร่ตรองในเรื่องนี้ด้วย ตั๋งโต๊ะจึงกลับไปยังห้องโถงเจรจากับนางเตียวเซียนเพื่อที่จะยกนางให้กับลิโป้เมื่อเตียวเซียนได้ยินดังนั้นก็ร้องไห้เป็นการใหญ่แล้วกล่าวว่าถ้าให้ต้องไปเป็นของไอลิโป้ซึ่งเป็นลูกของท่านนั้นข้ายอมตายซะดีกว่าพูดจบจึงชักกระบี่ติดผนังทำท่าเหมือนจะเชือดคอตัวเองตาย เมื่อตั๋งโต๊ะเห็นดังนั้นจึงรีบเข้ามาแย่งกระบี่จากนางแล้วกอดประโลมจึงบอกว่าข้าเพียงแต่ล้อเจ้าเล่นนางเห็นตั๋งโต๊ะติดกับแล้วจึงแซงมันยาและเอามือปิดปากแล้วกล่าวว่า นี่คงเป็นอุบายของลิยูเป็นแน่เพราะว่าทั้งลิโป้และลิยูนั้นเป็นคนชอบพอกันจึงวางแผนให้ท่านยกข้าให้เป็นของลิโป้ ด้วยอุบายชั้นต่ำช้าของมันทำให้ท่านเสื่อมเกียรติยิ่งนักถ้ามีโอกาสก็ใครจะกินเนื้อมันให้สาแก่ใจ ตั๋งโต๊ะจึงปลอบประโลมนางให้คลายเศร้า แล้วชวนกันกลับเมืองเม่ยอู่หาความสุขกันตามเดิมรุ่งเช้าลิยูจึงเข้าพบกับตั๋งโต๊ะพูดคุยถึงเรื่องส่วนตัวที่จะส่งเตียวเซียนให้กับลิโป้ ซึ่งสร้างความขุ่นเคืองให้กับตั๋งโต๊ะเป็นอย่างมากเนื่องจากลิยูกล่าวตำหนิตั๋งโต๊ะว่าถูกมารยาสตรีล่อลวง แน่นอนว่าตั๋งโต๊ะถึงกับโต้กลับไปว่าเจ้าให้เรายกเตียวเซียนให้กับลิโป้ถ้าเป็นภรรยาเจ้าเจ้าจะยอมยกให้กับลิโป้หรือเปล่า ถ้ายังเอาเรื่องนี้มาพูดอีกเราคงต้องประหารเจ้าแน่ แต่ต่อมาตั๋งโต๊ะจะกลับเมืองก็จำเป็นที่จะต้องมีขุนนางน้อยใหญ่มายืนส่งและในกลุ่มขุนนางนั้นก็มีลิโป้ด้วยเช่นเดียวกัน เตียวเซียนมองเห็นลิโป้มองนางแต่ไกลนางจึงแสร้งทำทีร้องไห้เสมือนกับถูกตั๋งโต๊ะข่มเหงเพื่อเพิ่มพิษแรงรักหึงให้กับลิโป้อองอุ่นมองเห็นลิโป้ทำหน้าเศร้ามีประกายเปลี่ยนไปด้วยความแค้นจึงชวนกันไปพูดคุยที่บ้านทั้งยังแต่งโต๊ะเลี้ยงลิโป้อย่างดี เมื่อลิโป้เมาได้ที่จึงระบายความเจ็บแค้นในใจ เมื่อเห็นดังนั้นจึงสบโอกาสชักชวนลิโป้เข้ามาเป็นพรรคพวกในการร่วมสังหารตั๋งโต๊ะแผนการลอบสังหารผู้นำประเทศจึงเกิดขึ้นณขณะนั้นอองอูนเสนอแผนการว่าควรให้เรียกตั๋งโต๊ะเข้ามายังเมืองหลวงโดยการล่อลวงว่าพระเจ้าเฮียนเต้จะยกราชสมบัติให้จากนั้นจึงซุ่มทหารสังหารตั๋งโต๊ะ ลิโป้จึงกล่าวว่าถ้าเป็นเช่นนั้น ควรจะให้ลีซกเป็นผู้ไปเชิญ เพราะว่าลีซกผู้นี้ผูกใจเจ็บตั๋งโต๊ะเนื่องจากไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเสมือนกับขุนศึกอื่นๆที่ร่วมกันยึดอำนาจ เมื่อลีซกมาถึงก็ยินดีเป็นพรรคพวกกับลิโป้ร่วมหัวจมท้ายกันปฏิวัติตั๋งโต๊ะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นลีซกจึงเดินทางมาหาตั๋งโต๊ะที่เม่ยอู่ เพื่อมาประกาศพระบรมราชโองการเรียกตั๋งโต๊ะเข้าพบ และบอกว่าพระเจ้าเฮียนเต้มีพระประสงค์เรียกขุนนางให้เข้าประชุมเรื่องที่จะยกราชสมบัติให้กับท่าน ซึ่งท่านอองอุ่นในขณะนี้ได้เกณฑ์คนสร้างแท่นพระราชพิธีรับมอบราชสมบัติขณะนี้รอเพียงท่านเข้าเมืองหลวงก็จะดำเนินพิธี ตั๋งโต๊ะได้ยินดังนั้นก็ปลื้มใจยิ่งนัก จึงรีบเดินทางเข้าเมืองหลวงในทันที แต่ระหว่างทางก็มีลางร้ายบอกอย่างทั้งนั้น ด้วยคนถึงคราวจะสิ้นบุญวาสนา เห็นกงจักรก็ยังเป็นดอกบัว เมื่อไปถึงเมืองหลวงทุกอย่างก็ถูกจัดเตรียมไว้อย่างดี เมื่อเดินทางเข้ามาในเขตวังหลวง เหล่าไพร่พลของตั๋งโต๊ะก็ถูกกันตัวออกไป จึงเหลือเพียงแค่ตั๋งโต๊ะและนายทหารองครักษ์เพียงไม่กี่นาย ทันทีที่เห็นพรรคพวกของอองอุ่นถือกระบี่ที่ประตูพระราชวัง จึงถามถึงสาเหตุที่ขุนนางเหล่านั้นกล้าประพฤติเช่นนี้ จู่ๆอองอุ่นก็ประกาศเสียงดังลั่น ให้เหล่าเพชฌฆาตและขุนนางทุกคนร่วมกันสังหารตั๋งโต๊ะ เพื่อกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นตามพระบรมราชโองการที่อยู่ในมือ เพียงเท่านี้คมดาบต่างๆก็พุ่งเข้ามาหาตั๋งโต๊ะอย่างมากมาย แต่ทว่าทรราชผู้นี้ก็ไม่ได้ตายด้วยบาดแผลเหล่านั้น จึงร้องขอชีวิตและขอความช่วยเหลือจากลิโป้ แต่คำตอบที่ได้รับคือคมทวนที่แทงเข้าบริเวณคอหอยพอดี พร้อมทั้งคำด่าที่หยาบคายจากบุรุษที่ตัวเองเรียกว่าลูก จากนั้นลิโป้จึงประกาศพระบรมราชโองการขององค์จักรพรรดิ ซึ่งมีพระประสงค์ต้องการขุดรากถอนโคนตั๋งโต๊ะและพรรคพวก ใน สามสิบหก กลยุทธ์ กลยุทธ์หญิงงามถูกจัดเอาไว้ในหมวดหมู่กลยุทธ์ยามพ่าย ซึ่งประกอบไปด้วย กลยุทธ์หญิงงาม ปิดเมือง ไส้ศึก ทุกกาย ลูกโซ่ หนี คือยอดกลยุทธ์ ในบรรดากลยุทธ์เหล่านี้ กลยุทธ์หญิงงามถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการทำลายล้างที่น่ากลัว เพราะว่าเป็นการมุ่งโจมตีภายในจิตใจ อีกฝ่ายยากที่จะป้องกัน แม้ว่าหญิงงามจะควรคู่วีรบุรุษ แต่วีรบุรุษก็ยากที่จะผ่านด่านหญิงงาม ความหมายก็คือวีรบุรุษยอดคนจำนวนมากว่าจะพ่ายแพ้แก่สตรี ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน กลยุทธ์นี้ยังใช้ได้ผลอยู่เสมอ เพราะว่าอุบายประเภทนี้จะตรงไปตรงมาเรื่องของตัณหา ราคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน มันจึงกลายเป็นกลยุทธ์ที่มีพลังมากที่สุด กลยุทธ์ของอองอ้นในตอนนี้คือการใช้เตียวเซียนเป็นชนวนในการสร้างความแตกแยกเพื่อให้เกิดศึกชิงนางระหว่างสองพ่อลูกขึ้นมา ด้วยการหว่านเสน่ห์กับลิโป้ให้ติดกับดัก จากนั้นก็ส่งเตียวเซียนไปให้ตั๋งโต๊ะเพื่อปรนเปรอความพอใจ จากนั้นจึงจัดฉากต่อไปเพื่อทำให้สองพ่อลูกเข้าใจผิด จนนำไปสู่ศึกชิงนาง แล้วตามมาด้วยการสังหารตั๋งโต๊ะ โดยสรุปแล้ววีรบุรุษยอดคนจำนวนมากมักจะพ่ายแพ้แก่เสน่ห์เล่ห์สตรี นับตั้งแต่ยุคโบราณมาจนถึงทุกวันนี้ กลยุทธ์นี้ไม่เคยเก่าและยังใช้ได้ผลเสมอมา เพราะอุบายประเภทนี้จะพุ่งตรงไปยังเรื่องของตัณหา ราคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวของมนุษย์อยู่แล้ว มันจึงกลายเป็นกลยุทธ์ที่มีพลังมากที่สุด ไม่แพ้อุบายใดๆ และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ที ฮาร์ฟเอเกอร์ โรเบิร์ต คิโยซากิ และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้นะครับ เป็นสรุปแนวคิดสำคัญ จากหนังสือดัง ห้าสิบ เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณได้ใจความสำคัญเน้นๆ จำนวน ห้าสิบ เล่ม อีบุ๊กนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้เป็นกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลูอิส เฮย์ อับราฮัม ฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวกันเอง เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยา และวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดรโจดิสเวนซา ดรแอนดรูฮิวเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่ออีบุ๊กและแจ้งอีเมล และทัก ไลน์ แอด เอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น ได้เลยครับ ราคาอีบุ๊กละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ